ช่วงเวลาวัยเด็กเป็นช่วงที่มีแต่ความสนุกอะไม่ต้องคิดอะไรเลยทำในสิ่งที่อยากทำพ่อแม่สนับสนุนในแบบที่เราเป็นก็ทำให้การที่ได้กลับมาทำในสิ่งที่อยากจะทำแล้วก็เป็นในแบบที่เราอยากจะเป็นเนี่ยมันก็รู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องกลัวกับอะไรมากนักผิดได้พลาดได้มีความฝันได้เยอะๆความฝันที่ถ้าโตแล้วอะบางทีก็ไม่กล้าฝันแบบนั้นอะไรเงี้ย พอเราเริ่มมีประสบการณ์ความบริสุทธิ์มันจะลดลงอ๋อมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นข้อมูลเหล่านั้นอ่ะมันจะคอย abstract ความบริสุทธิ์ถ้าเรายังสามารถสัมผัสตัวเราเองในตอนเด็กๆได้อยู่ยังคุยกับตัวเองในตอนเด็กๆแล้วนำมาใช้กับการงานอาจจะช่วยทำให้เราเอาความรู้ที่เรามีในตอนโตๆไปฝากวางไว้ที่อื่นก่อนได้เลยเพราะว่าเวลาที่เราทำเพลงเราก็อยากให้เพลงมันบริสุทธิ์ที่สุดเพียงแต่ว่าพอทำบ่อยๆจนมันเป็นอาชีพมันจะเริ่มหลงไปว่าเฮ้ยไอ้นี่อยู่ใน equation แล้วดีทั้งนั้นที่ลืมไปว่าไอ้เราตอนเด็กๆอ่ะแต่งเพลงเพราะว่ามันมีความสุขแต่งเพลงเพราะว่าอยากจะฟังแบบนี้อ่ะ